ตัวที่ buff กว้างแบบนี้ผมสมัยนี้ แทบจะหาไม่ได้ผมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่ต้องการ ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมาก เช่นแพ็กเกจ 988 รูบี้จากราคาปกติ 1,990 บาท เหลือเพียงแค่ 1,350 บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลย นอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30% หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่องไอซันฟันนี่เกม LINE Rangers ด้วยนะผมก็วันนี้ผมก็ได้ทำการหยิบโคลาโบตัวเก่ามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ผมไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยนะผมถึงแม้ว่าผมจะทำช่องมานานมากๆแต่ผมก็ไม่เคยหยิบตัวนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็เป็นเรนเจอร์ที่ออกมานานมากๆแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะผมเป็นตัว gen แรกๆเลยที่เป็นร่าง Ultra ที่แจกฟรีแล้วก็เก่งขนาดนี้นะผมเรนเจอร์ตัวนี้ก็เป็นโคลาโบเอสอาร์ทอนี่นั่นเองก็เป็นโคลาโบที่หลายคนค่อนข้างที่ชื่นชอบ หรือว่าหลายคนเรียกกันว่าโคลาโบทนายนั่นเอง ในรอบนี้นะผมเปิดไม่ได้เรนเจอร์โคลาโบเลย ผมได้แค่เกียร์แล้วก็ตัวแจกฟรีอย่างตัวของมายะ ผมถ้าจะไม่ผิดก็ได้มายะมา 2 ตัวเลยนะผมสำหรับรอบนี้ผมก็เลยทำการปั้นแล้วก็เอามายัดรวมกันนั่นเองสำหรับโคลาโบรอบนี้ ถือว่าเป็นโคลาโบอีกหนึ่งโคลาโบที่ผมชื่นชอบมากๆนะผมและก็ไม่รู้ว่าโคลาโบในปลายปีนี้จะมีโคลาโบเรื่องไหนกลับมาอีกผมก็เลยจับตัวละครเก่าๆมารีวิวนั่นเอง เพราะว่าเห็นข่าวแว่วๆนะผมหลายช่องก็ได้ทำการ spoil โคลาโบไปแล้วนะผมว่า โคลาโบจะมาในแนวทางไหน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปทางด้านของโคลาโบตัวเก่ามากกว่า อันนี้ถ้าอิงตามแผนเดิมนะผมหรือว่าแผนที่ผมได้ทำการบันทึกไว้หรือจดไว้โคลาโบเรื่องเก่านะผมที่จะกลับมาส่วนใหญ่แล้วมันมักจะมาในประมาณปลายปีนะผมก็ประมาณแถวแถวไม่ตุลาก็ธันวาเลยนะผม2 เดือนนี้ผมคาดว่ามีโอกาสที่จะมาสู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบหน้าจะมาไหมก็คือเดือนสิงหาคมนั่นเอง ก็สิงหาก็เป็นรอบของโคลาโบเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเก่ามาไหมอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะผมสำหรับวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวตัวเก่านั่นเอง ตัวนี้นะผมได้ชื่อว่าเป็นตัวที่แบกผมขึ้นลีกตำนานเลย เป็นตัวแจกฟรีที่ติด top ตำนานแบบยาวๆเลยนะผมโอ้โหเป็นตัวที่เก่งมากๆ หลายคนก็อาจจะยังมีอยู่ในสะสมเหมือนกันนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ชื่อว่าคนทรงฝึกหัดมายะนั่นเองเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวยุคเก่าแล้วนะผมสำหรับใครที่ยังมีแล้วก็อยากจะนำมาเล่นตัวน้องก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเหมือนกัน แล้วก็เป็นความสามารถที่ยัง ใช้การดีนะผมสำหรับความสามารถ skill ส่วนความสามารถ hyper กับความสามารถ ปกติเป็นความสามารถที่เอาไว้เล่นด่านจุติ แล้วก็เอาไว้เล่นโหมด PVP บางทีมนะผมที่สามารถเอาไปใช้ได้แต่บางทีมก็อาจจะใช้งานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับความสามารถ hyper ตรงนี้ใครที่ต้องการช่องทางในการเติมเกมใน Ranger ในราคาที่ถูกกว่าในเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเลยนะผม InBack M เติมเกมบอกเลยว่าเติมถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมากแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 988 รูบี้ผมที่ขายไปแค่ 1,350 บาท หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมส่วนเกียร์ที่ผมติดให้ก็เป็นเซตเก่าเลยนะผมใครที่เล่นมานานก็คงจะรู้ว่าเกียร์เซตนี้เป็นเซตอะไรนะผมหลายคนก็อาจจะรู้เหมือนกันว่าเกียร์ชิ้นแรกก็น่าจะเป็นกัชชาแมนไหมเกียร์ช่องท้ายก็น่าจะเป็น ลีน่านี่ก็เป็น collabo Slayer นะผมโอ้โหเป็น collabo เก่าๆทั้งนั้นเลยสำหรับ skill ของน้องมายะผมเดี๋ยวเรามาอ่านคร่าวๆเลยว่า skill ของน้องเขาเป็นมายังไงกันบ้างผมเรนเจอร์ตัวนี้ตั้งแต่ที่ผมทำช่องมาไม่เคยรีวิวเลยผมโอ้โหคือผมพลาดมากๆผมก็ผมก็ได้ทำการค้นมาค้นไปค้นมาผมก็รู้ว่าผมไม่เคยรีวิวเรนเจอร์ตัวนี้มาก่อนเลยแต่ทำไมผมแบบถึงมีในคลังผมผมก็ลืมไปเหมือนกันว่าน้องเขาก็ถือว่าเป็นตัวเก่งผมแต่ผมก็ลืมไปนั่นเองก็ต้องขออภัยด้วยผมที่ผมลืมตัวของน้องเขาไป สำหรับ skill ที่ 1 ของน้องเขาจะเป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่นะผมแล้วก็มีการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะนั่นเองส่วนระยะเวลาตรงนี้จะคูณกับเลเวลยิ่งตัวน้องเขามีเลเวลสูง มากเท่าไหร่นะผมระยะเวลาตรงนี้ก็จะมากตามนั้นนั่นเองบอกได้เลยว่า cooldown skill ตรงนี้ถือว่าเยอะเลยนะผมถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณแถวแถว12 วิได้เลยนะผมสำหรับตรงนี้ ก็ถือว่า buff ได้นานมากๆผมโอ้โห skill อะไรแบบจะ buff ได้นานขนาดนี้ผมสำหรับหลบ skill กับ buff เคลื่อนที่นะผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่ยังใช้งานดีมากๆเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัว buff หน้าป้อม 2 จังหวะนั่นเองถึงแม้ว่า น้องจะโดน nerf ไปเยอะแต่น้องก็ยัง buff หน้าป้อมได้ก็อาจจะยืนห่างป้อมประมาณสัก 3-4 ก้าวถึงแม้จะห่างเยอะแต่ก็น้องก็ถือว่าเป็นตัว buff หน้าป้อมได้อยู่นะผมสำหรับ skill ที่ 2 ของน้องเขาจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วในการโจมตี 100% แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายจาก critical hit 100% ระยะเวลาคูณ 0.03 นั่นเองบอกได้เลยว่ายิ่งเป็นร่าง max ก็ยิ่ง buff นาน skill นี้จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีแล้วก็ค่าความเสียหาย cri นั่นเองแต่ก่อนเขาเอาไว้เล่นทาง combo cri นะผมเอาไว้ใช้คู่กับตัวของ มาร์ไรเดอร์บิวพวกนี้แล้วก็จะมีคารินพวกนี้ผมแต่ก่อนใช้งานได้ดีมากๆบอกได้เลยว่าคารินเก่งมากๆผมโอ้โหเป็นตัวที่ผมมองว่าโกงเลยแหละส่วนถ้าเป็นร่าง hyper โอ้โหร่าง hyper เหมือนเดิมเป๊ะเลยผมแนะนำเป็นร่าง ultra ดีกว่าผมถ้าใคร จะใช้งานผมเพราะว่าร่าง hyper จะทำให้การ buff ตรงนี้ลดลงไปนิดนึงนะผมแถมยังไม่พอก็จะทำให้ Ranger ตัวนี้ cooldown เยอะอีกไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่สำหรับค่าพลังเวทตัวของน้องเขาตีเวทอยู่ที่ 300,000นะผมก็ 360,000ถือว่าเยอะไหมสำหรับสมัยก่อนก็ถือว่าเยอะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นในแนวของตัวแจกไปเลยนะผมส่วนค่าพลังชีวิต 2.4 ล้าน ถือว่าถูๆไถๆได้อยู่ ถึงแม้ว่าสมัยนี้จะพลังชีวิต 5-6 ล้านขึ้นไปแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพลังชีวิตที่โอเคประมาณนึงเลยนะผมสำหรับตัวของน้องมายะ ส่วนระยะยืนของน้องเขานะผมระยะยืนอยู่ที่ 380 ถือว่ายืนจุดได้ไกลมากๆนะผมถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเกียร์ดีๆบอกเลยว่า Ranger ตัวนี้สามารถติดเกียร์เป็นทางประยุกต์ได้เลยนะผมบอกได้เลยเป็นตัวที่ยืนไกลประมาณนึงเลย ส่วน cooldown โอ้โห cooldown skill เป็นกลุ่ม cooldown ต่ำเลยนะผม cooldown ที่ 1 จาก cooldown อยู่ที่ 8 วินาที ส่วน cooldown ที่ 2 อยู่ที่ 5 วิบอกได้เลยว่าการ buff cri ของน้องเขาจะ buff รัวมากๆ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะผมเป็นตัวที่มีใช้ skill เริ่มต้นมาให้ถึง 50% เลยนะผมก็ถือว่าสูงมากๆสำหรับหลบ skill ไม่มีนะผมความแม่นยำทักษะให้มา 10%โอ้โห กลุ่ม cooldown Ranger เป็นกลุ่มที่ cooldown เร็วมากๆ เนื่องจากว่าเป็นโคลาโบเก่าๆนั่นเอง เนื่องจากโคลาโบเก่าๆ แต่ก่อนผมcooldown Ranger จะอยู่ที่ประมาณ 8 วิ ไม่เหมือนสมัยนี้ผม cooldown จะอยู่ที่ประมาณ 12 วิกันเลยผมก็ถือว่าเป็นกลุ่ม cooldown ที่นานมากๆ บางตัวก็ 13 วิเลยผมโอ้โห เป็นกลุ่มที่ cooldown นี่นานเหมือนกันผมแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นกลุ่มที่ cooldown เร็วมากๆ เนื่องจากว่าเกียร์สมัยก่อนไม่ค่อยมีเกียร์ลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่ผมถ้าให้ตีกลมๆก็น่าจะเป็นเกียร์แม่นยำแม่นยำปกติผมแต่ก่อนใช้งานดีมากๆ และอีกอย่างนึงแต่ก่อนก็จะเน้นไปลดแร่เหมือนกันแต่ว่าลดแร่ไม่ค่อยเยอะเหมือนสมัยนี้ผมส่วนแร่ธาตุค่าใช้จ่ายในการผลิต Ranger ของ Ranger ตัวนี้ใช้อยู่ที่ 1,510 ถือว่ากลางๆ ไม่ถือว่าเยอะแล้วก็ไม่ถือว่ามากเกินไปนะผมบอกเลยว่า Ranger ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่ายังเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ ยิ่งถ้าใครที่มี Ranger ดีๆรอบข้างตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไป buff อมตะแล้วก็ buff วิ่งได้เลยนะผมก็จะพาน้องเขาไปเล่นกันที่ด่านที่สักด่านที่ 396 กันเลย ถึงแม้ว่าน้องเขาจะไม่มี damage แต่ก็ผมจะมาทดสอบทางด้านของ skill buff กันดีกว่านะผมว่าปัจจุบันนี้ยัง buff ครอบคลุมอยู่ไหม บอกได้เลยว่าตัวนี้มีอัลกอริทึมที่ค่อนข้างที่แปลกประหลาดผมการ buff ของน้องเขาถือว่ากว้างมากๆผมนี่น้องเขาจะยืนประมาณนี้ผมก็ถือว่าไกลเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งการ buff หน้าป้อมของน้องเขาก็จะยืน buff ห่างป้อมประมาณนึงแต่สมัยก่อนคือออกมา buff เลยผมแต่ตัวนี้ก็เข้าใจแหละว่าเป็นตัวแจกเขาก็เลยไม่ทำแบบให้โกงเกินไปผมหลังจากที่ปล่อยออกมาได้ระยะเวลาหนึ่งผมนี่ critical ของน้องเขาอาจจะเห็นได้ชัดว่า Ranger ตัวนี้ไม่ติด cri ผมแต่จะเป็นการตี splash แทน เนื่องจากว่าสายไหวพริบเขาไม่มีติด cri นั่นเองนอกเหนือจากว่า Ranger ตัวนั้นจะมีค่าแฝงพิเศษผมค่าแฝงพิเศษในเกม Ranger ก็มีหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นโคลาโบเรื่องอื่นผมค่าแฝงก็มีหลายประเภทเหมือนกันค่าแฝงต้าน skill หลบ skill หรือว่าค่าแฝงถึกก็มีเหมือนกัน ส่วน Ranger ตัวนี้จะอยู่ในกลุ่ม ไม่มีค่าแฝงผมหรือว่าเป็นตัวแจกฟรีที่เก่งประมาณนึงเลยแต่ว่าเรนเจอร์ตัวนี้ก็ตามอายุการใช้งานผมก็เข้าใจได้แหละว่าเรนเจอร์ตัวนี้มันเก่ามากแล้วนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าการ buff อมตะของน้องเขาค่อนข้างที่ครอบคลุมมากๆผมนี่ ถ้าให้เทียบการ buff อมตะแบบนี้ผมถ้าเป็นสมัยนี้ก็น่าจะหาได้ยากแล้วเนื่องจากว่าตัวที่ buff กว้างแบบนี้ผมสมัยนี้ แทบจะหาไม่ได้ผมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่ต้องการเรนเจอร์เอามาแบบเอามาเสริมทีมหรือว่าเป็นตัวเก่าๆที่อยากเอามาแบบใส่ทีมให้แบบแลดูดีขึ้นหรือว่าจะเปลี่ยนทีมให้แบบเป็นสไตล์ที่แบบเราชอบผมก็สามารถนำมาเล่นได้เหมือนกันสำหรับตัวของน้องมายะนี่บอกได้ว่า cooldown ของน้องเขาเร็วมากๆผมก็จะเห็นได้ว่า buff กันรัวๆเลยนี่ buff ปุ๊บก็วิ่งเร็วเลยผมวิ่งถึง 100% เลยก็ถือว่าเร็วมากๆสำหรับตรงนี้นี่การตี splash ของน้องเขาก็ถือว่าโอเคเหมือนกันผม นี่บอกได้เลยว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันผมถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเก่าแต่บอกได้เลยว่าสามารถผ่านด่านนี้ได้เหมือนกันผมถึงแม้ว่าเรนเจอร์เพื่อนจะมาช่วยผมแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ buff ครอบคลุมแล้วก็เป็นตัวที่ยังใช้งานดีอยู่ณปัจจุบันนี้ผมใครอยากให้ผมนำเรนเจอร์ตัวนี้ไปตะลุยด่าน PVP หรือว่าด่านอื่นๆด่านหอคอยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันผมเพราะว่าผมก็อยากจะนำน้องเขากลับมาเล่นเหมือนกันตะกี้ก็เห็นได้ชัดผมว่าวิวผม ก็ใกล้จะขึ้นอีก1เลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยมีเวลาในการดันวิวก็ตามแต่ผมก็ยังฟาร์มอยู่ผมถึงแม้ว่าจะฟาร์มวันละนิดแต่ก็ถือว่าฟาร์มอยู่ผมสำหรับใครที่อยากได้เทคนิคในการฟาร์มเลเวลก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผมเพราะว่าล่าสุดที่ผมได้สอนไปก็เป็น patch ที่เกียร์9ดาวยังไม่มานะผมแล้วก็ patch อื่นๆหรือว่า EP อื่นๆก็น่าจะเป็น patch เก่าๆอยู่นะผมผมก็เลยอยากจะมาทำให้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ถามว่าผมปั๊มเลเวลเก่งไหมหรือว่าฟาร์มเลเวลเก่งไหมผมก็ไม่ถึงขั้นเก่งมากผมแต่ผมก็มีแนวทางที่ทำให้เลเวลผมพุ่งกระฉูดนะผมตอนนี้ก็เลเวลของผมใกล้เทียบเท่ากับช่องของ tkrangers แล้วผมบอกได้เลยว่าผมก็ ปั้นเลเวลมาเร็วเหมือนกันแรกๆทีแรกผมเวลเดิมของผมก็เวลสูงอยู่แหละแต่ว่าช่วงนั้นผมเป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็เป็นช่วงที่เรียนหนักเหมือนกันผมแต่ก่อนผมก็เรียนหนักเหมือนกันผมก็เรียนแบบเยอะเหมือนกันแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยแหละผมก็เลยไม่ค่อยได้ฟาร์มตรงนี้พอหลังๆมาผม พอเริ่มมีเวลาปุ๊บผมก็เริ่มที่จะมาฟาร์มเลเวลผมแล้วก็ เริ่มที่จะมาเก็บไอเทมต่างๆทำให้เลเวลผมพุ่งกระฉูดนั่นเองนี่โอ้โหด่านนี้ก็ถือว่าผ่านได้เหมือนกันผมโอ้โห ตัวเรนเจอร์ตัวของมายะบอกได้เลยว่าปัจจุบันนี้ยังใช้งานดีอยู่ผมและเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆสำหรับตัวของมายะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะออกมานานแล้วแต่ผมก็มองว่ายังเป็นตัวลูกหลักของผมอยู่นะผมเพราะว่าตัวนี้ ทำให้ผมขึ้นตำนานได้นะผมก็ไม่อยากจะลืมเรนเจอร์ตัวนี้เลยหลายตัวเลยนะผมที่ทำให้ผมขึ้นตำนานได้เพราะเรนเจอร์เหล่านี้นะผมก็เลยค่อนข้างที่ชื่นชอบเป็นการพิเศษนั่นเองถึงแม้ว่าในเดือนผมจะไม่เปิดได้ตัวของโกดอทหรือว่าทนายหรือจะเป็นตัวอื่นๆผมก็มองว่ามันก็ไม่เป็นไรผมได้แค่ตัวแจกฟรีผมก็ถือว่าดีใจแล้วนะผมส่วนเกียร์ที่ผมได้มาในรอบนี้รอบของ Ace Attorney จะเป็นเกียร์ของ เดี๋ยวพาไปดูนะผมก็จะเป็นเกียร์เซตเก่าเลยก็น่าจะเป็นAce Attorney ถ้าจะไม่ผิดนี่นะผมก็จะเป็นเข็มกลัดของอัยการนะผมบอกได้เลยว่าเกียร์ชิ้นนี้ค่าค่อนข้างที่สูงลิบลิ่วเลยนะผมบอกเลยว่าหลบ skill เกือบ60เลยต้าน skill เกือบ80แล้วก็จะมีการต้านการปิดกั้นเสียงผมการต้านตรงนี้ก็จะเป็นการต้านใบนั่นเองบอกเลยว่าค่าเกียร์สมัยก่อนค่อนข้างที่เวอร์มากๆผมโอ้โหก็เป็นเกียร์เก่านั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวตัวของมายะนะผมสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวเก่าตัวไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผมหรืออยากให้ผมทำอะไรอีกก็อย่าลืมเมนต์มาได้เหมือนกันเพราะว่าผมอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันส่วนใครที่ต้องการช่องทางในการเติมเกมใน Ranger ในราคาที่ถูกกว่าในเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเลยนะผม InBlack M เติมเกมบอกเลยว่าเติมถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมากแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแพ็ค988 รูบี้ผมที่ขายไปแค่ 1,350 บาทหรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ